Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก๊อฟจะมา ทำ random นะคะ ถามไพ่เกี่ยวกับความรักของคุณ แล้วแต่ไพ่จะสื่อสาร แล้วแต่ไพ่จะบอก นะ วันนี้ขออนุญาตไม่ได้ถามถึงใครทั้งนั้นนะคะ คนที่คุณนึกถึงก็ไม่ได้ถาม ถามไพ่แค่นั้น อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณ เดี๋ยวเราลองมาดูพร้อมกัน ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟด้วยนะคะ ฝากกดของรางวัลของขวัญนะคะ สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆเป็นค่าครู เป็นของรางวัลนะคะ ให้กับก๊อฟก็ได้นะคะ โดยการกดคำว่า thanks หรือคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้เช่นกัน ส่วนใครที่ร่วมสนับสนุนช่องมานะคะ ก๊อฟขอบพระคุณมากๆเลย แล้วขอให้คืนกลับสู่คุณไปนะคะ เป็นหมื่นเท่าแสนเท่าล้านเท่าเลย ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าวันไหนก๊อฟไม่ได้ลงคลิปช่วงเย็นหรือช่วงเช้า แสดงว่าวันนั้นอาจจะมีปัญหาอุบัติเหตุบางอย่างนะ อย่างกรณีเมื่อวานอย่างเงี้ยนะคะ ลูกดวงก็ถามเขาไป คือถ้าก๊อฟไม่ได้ลงคลิปให้รู้ไว้เลยว่า คือมันจะต้องติดปัญหา คืออย่างเช่นก๊อฟอาจจะไม่มีเวลาหรือทำคลิปอย่างเมื่อวานทำคลิปแล้ว แต่คลิปมีปัญหาลงไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ไม่มีคลิปช่วงเย็น ต้องขอโทษด้วยนะคะ มาดูพร้อมกันนะคะว่า วันนี้ไพ่มีอะไรที่อยากจะบอกอยากจะสื่อสารกับคุณบ้าง ใบแรกนะคะ หล่นมา คิงถือไม้เท้า วันนี้ไพ่สับยากนิดนึงนะ ไพ่สำรับใหม่ 2 ดาบนะคะ 9 เหรียญนะ ยังไม่ค่อยคุ้นชินกับไพ่นะคะ ไพ่10 เหรียญนะ 2 ถ้วยนะคะ 1 เหรียญ 4 ไม้เท้า ติดมานะคะ ไพ่ติด 10 ถ้วย คิงถือเหรียญ โอ้ ควีนถือเหรียญ 6 ไม้เท้า สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณก็คือตอนนี้นะ คุณไม่ต้องคิดอะไรมากแล้ว เกี่ยวกับเรื่องความรักคุณ หลายๆคนคุณกำลังอยู่ในจุดของทางแยกชีวิต บางคนกำลังคิดอยู่นะ บางคนอาจจะ คาราคาซังอยู่กับสิ่งเก่าๆ คนเก่าๆ รักเก่าๆ หรือความรักที่มันมีปัญหาความรักที่มัน toxic นะคะ บางคนกำลังตัดสินใจ จะไปต่อจะพอแค่นี้ หรือกำลังตัดสินใจเหมือนทางแยกของชีวิต หรือบางคนอะโสด คนโสดก็มีเข้ามาดูนะคะ คนที่มีคู่ก็มีเข้ามาดู คนที่มีปัญหาทางความรักกำลังอยู่ในจุดของความสับสน ก็มีเข้ามาดูในพลังงานวันนี้ นะคะ แต่ก๊อฟอยากจะบอกว่าหน้าไพ่วันนี้นะ ก๊อฟลงคลิปเนี้ยวันที่ 1 มิถุนายน นะคะ เป็นวันเริ่มต้นใหม่ของเดือน นะ แล้วเป็นครึ่งปีหลังด้วย ก็บอกเลยนะคะ ใครที่คุณกำลังมีทุกข์นะคะ มีความเศร้า มีความรู้สึกเสียใจผิดหวัง หรือใครกำลังรอความรัก ตอนนี้นะ คุณทิ้งความทุกข์โศกอะไรของคุณไปได้ละ หมดเวลาทุกข์แล้ว หมดเวลาที่จะไปคิดจมปลักอยู่กับเรื่องเดิมๆแล้ว เพราะคุณกำลังจะได้เจอความรักที่คู่ควรกับคุณ ความรักที่ดีที่สุดที่คู่ควรกับคุณ ส่วนคนโสดนะคะ เดี๋ยวคุณจะหายเหงาแล้ว คุณจะได้สละโสดในปีนี้แหละนะคะ บางคนมีเกณฑ์ได้แต่งงานเลยด้วยซ้ำ มันเป็นความรักที่เหมือนกับดวงชะตาคุณจะต้องเจอแล้วอะ คุณพร้อมแล้วที่จะเจอคู่ที่ดีที่สุดของคุณ ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมา ขอให้คุณเชื่อมั่น ให้คุณมั่นใจในจักรวาล ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ว่าท่านจะนำพาสิ่งที่ดีที่สุด ที่คู่ควรที่สุดมาสู่ชีวิตคุณ เราถามถึงความรัก เพราะฉะนั้นก๊อฟจะอ่านเฉพาะในเรื่องของความรักนะ คุณกำลังจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณ จะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตคุณ มาหยิบยื่นความรัก หยิบยื่นโอกาส หยิบยื่นการช่วยเหลือ หยิบยื่นความรู้สึกที่ดี ความรักที่จริงจังจริงใจ เป็นปึกแผ่น มีความมั่นคง มีความเด็ดเดี่ยวชัดเจนเด็ดขาด คนคนนี้เป็นคนที่จริงใจมากๆ เป็นคนดี เป็นคนมีบุญ เป็นคนที่มีความพร้อมในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติ รูปสมบัติ นามสมบัติ บริวารสมบัติ เป็นคนที่มีบุญ มีบารมี มีอำนาจ มีเกียรติยศ มีศักดิ์ศรี แล้วเขาก็จะให้เกียรติคุณ เขาจะให้คุณรู้สึกเหมือนคุณเป็นคนที่มีคุณค่าในชีวิตเขาอะ ความรักที่ดีคือคนที่เขารักคุณ เขาจะต้องเห็นคุณค่าในตัวคุณ แล้วเขาจะต้อง respect คุณ ให้เกียรติคุณ เขาจะต้องยกย่องคุณ และแน่นอนว่าคุณกำลังจะเจอคนคนนั้น คนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมา คุณจะผ่านเรื่องราวไม่ดีมา ผ่านคนไม่ดีมา ถึงเวลาที่คุณจะต้องเลือกแล้วนะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจอย่ามัวแต่ลังเล คุณจะเลือกเส้นทางไหน ตัดสินใจให้ดีนะคะ เพราะสองเส้นทางนี้ เส้นทางหนึ่งจะพาคุณไปสวรรค์ อีกเส้นทางหนึ่งอาจจะพาคุณไปตกลงเหว ไปดำดิ่งลงเหวก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตให้ถูก ถ้าคุณเลือกเส้นทางชีวิตถูก ดวงชะตาคุณนะคะ กำลังจะได้รับโอกาสไม่ว่าจะเป็นความรัก การเงิน ความสุขในชีวิต ครอบครัวที่มีความสุข ความอบอุ่น การแต่งงาน คนคนนี้นะคะ เขาจะเข้ามารักคุณ แล้วความรักที่มีให้คุณมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง เป็นความรักที่จริงจังจริงใจ เป็นความรักที่มีแต่การเป็นผู้ให้ผู้เสียสละ เขาจะให้คุณทั้งความสุข เขาจะให้คุณทั้งในเรื่องของการดูแล การเอาใจใส่ การเสียสละ การทุ่มเททั้งการเงินการทอง ถ้าคุณเจอคนคนนี้นะคะ คุณจะมีชีวิตที่มีความสุขไปตลอดชีวิตคุณน่ะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่เข้ามาแล้วจะทำให้คุณสมหวัง ใครที่คุณอยากแต่งงาน อยากได้สินสอดทองมั่น อยากให้เกียรติพ่อแม่เรา คนที่เขาจะเข้ามาแล้ว แล้วเขาเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ญาติพี่น้องเข้ากับคนในครอบครัวเราได้ หรือบางคนนะคะ ต่อให้คุณจะเป็น single mom ต่อให้คุณจะเป็นแม่ม่ายพ่อม่ายมีลูกติด มีตำหนิผ่านการมีชีวิตคู่มาแล้ว คุณก็ไม่ต้องกลัวค่ะ คนคนนี้จะรักทุกอย่างที่เป็นคุณ คนคนนี้จะเข้ามาแล้ว ไม่ว่าคุณจะมีข้อตำหนิอะไร ข้อผิดพลาดอะไรในชีวิตคุณ มีจุดด้อยจุดด่างพร้อยอะไรในชีวิตคุณ คนคนนี้จะมา เขาเรียกว่าทำสิ่งที่คุณมีจุดด้อยจุดปมด้อยให้เป็นจุดเด่นของคุณทั้งหมด เขาจะทำให้คุณสมบูรณ์แบบที่สุด เขาจะทำให้คุณพร้อมด้วยทั้งบ้านที่อยู่อาศัย ธุรกิจ การเงิน การงาน ความเป็นอยู่ คุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่สมบูรณ์แบบที่สุด เขาจะมีทุกอย่างรอคุณไว้ โดยที่เขาคนนี้จะไม่มีทางให้คุณต้องไปเหนื่อยกับเขา จริงอยู่ว่าชีวิตคู่ บางคนอาจจะคิดว่าเราจะต้องเหนื่อยไปด้วยกัน เราจะต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน เราจะต้องยากลำบากเข็ญใจไปด้วยกัน ใช่นะคะ เขาเรียกว่าคู่ทุกข์คู่ยาก คนเราบางคนเป็นแฟนกันแล้วก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกันได้ แต่ขอโทษทีเถอะ คือดวงชะตาคุณมันถึงเวลาที่ต้องสบายอะ แล้วคุณจะปฏิเสธความสุขสบายคุณเหรอ คุณจะปฏิเสธความรักที่ดีที่สุดสำหรับคุณเหรอ นะคะ ทุกคนอยากเจอความรักที่ดี เจอความรักที่เพียบพร้อม ในเมื่อดวงชะตาคุณโอกาสคุณมาถึงแล้วอะ คุณก็ต้องคว้ามันไว้ แต่ก็ขอเตือนอย่างหนึ่งนะ คนที่คุณมีคู่ชีวิตเป็นครอบครัวอยู่กินแต่งงานกันแล้ว ยังไม่ได้หย่าร้าง ยังไม่ได้ทำอะไรให้มันถูกต้อง คุณก็ต้องพิจารณาดีๆนะ เพราะว่าในพลังงานบางคนคือยังติดคอมมิตเมนต์อยู่ แล้วก็จะมีดวงได้เจอคนใหม่ไง คุณก็ต้องไปตัดสินใจดีๆนะคะ คือจริงๆแล้วก็ไม่อยากที่จะให้ทำอะไรให้มันผิดศีลธรรม ยกเว้นแต่คนที่คุณโสดหรือคุณเพิ่งอกหักมา คนที่คุณตัวคนเดียวแล้วอะ คุณเป็นอิสระแล้ว ไม่มีพันธะ ไม่มีภาระ อันเนี้ยก๊อฟสนับสนุนเลย คุณเลือกเส้นทางใหม่ได้เลย เพราะคุณจะเจอกับความรักที่ใช่ คนที่ใช่ในวันที่ใช่ ไม่ใช่คนที่ใช่ในวันที่ผิด แล้วคนคนนี้เป็นความรักที่ถูกที่ถูกเวลา มันเป็นจังหวะเวลาเหมาะสม แบบเหมาะเจาะทุกสิ่งทุกอย่างอะ โดยที่คุณไม่ต้องมานั่งทุกข์ ไม่ต้องมานั่งกังวลว่า อนาคตจะเป็นยังไง อนาคตจะดีไหม จะลงเอยได้ไหม คือจะเจ็บปวดอะไรหรือเปล่า คนคนนี้จะทำอะไรเราอีกหรือเปล่าให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ ถ้าคุณอยู่กับคนคนนี้ก็บอกเลยว่า อย่างมากสุดที่เขาจะทำให้คุณรู้สึกแย่คือการงอนกัน การถกเถียงกันเล็กๆน้อยๆ ไม้เบื่อไม้เมา มันเป็นธรรมดาของชีวิตความรัก ไม่มีคู่ไหนที่คบกันแล้วไม่เคยเถียงกันเลย ไม่เคยงอนกันเลย ไม่เคยทะเลาะกันเลยหรอก แต่มันจะไม่ได้เป็นการถกเถียงเรื่องใหญ่โตอ่ะ อาจจะแบบแค่บางครั้งงอนกันบ้าง มีวาทะกันบ้าง วิวาทะกันเล็กๆน้อยๆ ฉันงอนเธอ เธองอนฉัน แต่สุดท้ายเขาจะเป็นคนที่มีเหตุผล คุณทั้งคู่คือมีเหตุผลนะคะ พอเวลาคุณอยู่ใกล้เขา คุณจะรู้สึกคุณจะโตไปกับเขา คุณอยากจะเป็นคนที่มีเหตุมีผลกับเขา เพราะเขาจะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ คุณก็จะทำให้เขากลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิม แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิมเช่นกัน เพราะต่างคนต่างมีความเป็นคู่บุญคู่บารมีกันอะ เห็นไหมคะ คิงถือเหรียญ ควีนถือเหรียญ เป็นคู่ที่อยู่ใกล้กันแล้วสนับสนุนค้ำจุนเกื้อหนุนเงินทอง หยิบจับอะไรทำอะไรคุณทั้งคู่จะพากันไปหาความร่ำรวยหาความสำเร็จหาความสุขได้โดยง่ายอะทำอะไรก็ทำมาค้าขึ้นกิจการงานการค้าการขายธุรกิจการงานหน้าที่การงานพากันเจริญเติบโตนะคะ ในขณะที่ในอดีตคุณอาจจะเจอคู่ที่มีแต่มาทับถมคุณ มีแต่มาทำให้คุณแย่ลง ชวนคุณถอยหลังลงคลอง คุณต้องพิจารณาให้ดีนะ คุณต้องรักตัวเองวินาทีนี้ทำเพื่อตัวเองก่อน ไม่ต้องไปห่วงความรู้สึกของใครนะคะ ถ้าเกิดมีใครบางคนที่เขาเข้ามาแล้วเขาพร้อมที่จะทำให้คุณทุกอย่าง ให้คุณอยู่ในจุดที่ดีที่สุดสมบูรณ์แบบที่สุดอะ คุณจะปฏิเสธเขาไหม ถ้าคุณปฏิเสธเขาแสดงว่าคุณเป็นคนที่มีกรรมเยอะ เหมือนบุญมีแต่กรรมบังอะนะคะ เพราะว่าดวงชะตาคุณอะต้องมีความสุขในชีวิตรัก ดวงชะตาคุณต้องมีคู่ที่ดี มีความอบอุ่นในครอบครัว มีลูกที่น่ารัก มีสามีที่ดี มีภรรยาที่ดี มีคู่บุญคู่บารมี ต่อให้ในอดีตคุณจะเจอสิ่งเลวร้ายมา แต่คุณจะเป็นคนที่หมดกรรมได้เร็ว แล้วคุณจะเจอคนที่ใช่ คนที่เป็นคู่แท้ของคุณจริงๆนะ ย้ำว่าเป็นคู่แท้ไม่ใช่คู่เวรคู่กรรมนะคะ ไม่ได้หมายความว่าคุณเกิดมาคุณจะเจอคู่คนเดียวแล้วคือจะหยุดอยู่ที่คนคนนั้นเลยไม่ใช่ บางคนเกิดมาคุณกับเขาอาจจะเป็นแค่ soulmate กัน soulmate มีได้มากกว่า1คน หรืออาจจะเป็นแค่ twin flame กันนะคะ แต่เขาอาจจะไม่ได้เป็นรักแท้ของคุณ หรือไม่ได้เป็นคู่แท้ของคุณก็ได้ แต่สำหรับคนคนนี้2ถ้วยคือเขาเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณด้วย 4ไม้เท้า soul connection นะคะ แล้วเขาจะเข้ามาขอโอกาสคุณในไม่ช้านี้ ก็ให้ระยะเวลาเร็วสุด 4 วัน 6 วัน 4 สัปดาห์ 6 สัปดาห์ ช้าสุดช่วงประมาณเดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 ปลายปี หรือช่วงประมาณครึ่งปีหลัง เดี๋ยวคุณจะได้เจอคนคนนี้ คุณให้คุณสังเกตให้ดีๆนะ แต่2ดาบมาเนี่ย ไพ่ใบนี้นะ ก็บอกเลย เป็นไพ่ที่แบบ ขัดใจมากๆเลย เพราะอะไรรู้ไหม จะมีบางคนที่คุณปิดกั้นตัวเองไง งั้นก็แสดงว่าคุณอาจจะยังไม่มีบุญมากพอนะ ถ้าเกิดคุณปิดกั้นตัวเองไม่ยอมเปิดรับกับโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ หรือบางคนปิดหูปิดตาไม่ยอมเปิดใจ ไม่ยอมเรียนรู้ ไม่ยอมรับอะไรใหม่ๆเลย ทั้งๆที่มีคนรออยู่เนี่ย รอจะมาหยิบยื่นโอกาสทางความรัก หยิบยื่นการเงินการทอง หยิบยื่นหัวใจให้กับคุณ นะคะ แต่คุณถ้าเกิดคุณยังบล็อกตัวเองอยู่ นะคะ คุณก็จะเจออยู่แต่กับสถานการณ์เดิมๆนะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเปิดค่ะ อย่าปิดหูปิดตา นะคะ มันจะทำให้คุณเหมือนคนตาบอดที่คุณมองไม่เห็นแสงสว่างสักทีมืดมิดอยู่ในวงจรชีวิต เดิมๆอยู่แบบนั้นน่ะ แต่คุณก็ต้องดูในเรื่องของความถูกต้องด้วยนะ ความผิดชอบชั่วดีด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วที่ก็เป็นห่วงคือคนที่มีคู่อยู่แล้วอะนะคะ คุณต้องเอาหลักความถูกต้อง นะ แต่สำหรับคนโสด คนที่คุณเคลียร์ตัวเองจบแล้วโอเค คุณเดินหน้าได้เลยกับคนคนนี้ยังไงชีวิตคุณก็มีความสุข มีโอกาสได้สินสอดทองมั่น มีโอกาสได้จัดงานแต่งงานใหญ่โต นะคะ มีโอกาสที่เขาจะเข้าคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของการสู่ขอการแต่งงานการมั่นหมายอย่างแน่นอน นะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเลือกเอาแล้วแหละ เพราะมี2ดาบมาบางคนอาจจะรู้สึกสับสน ลังเลตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ได้ ทีนี้มาดูต่อนะคะว่า แล้วเส้นทางความรักของคุณกับคนคนนี้ แนวโน้มจะเป็นไปในทิศทางใดคะ 4ถ้วยนะคะ ไพ่ไนท์ถือเหรียญนะ คิงถือเหรียญนะคะ 4ไม้เท้า 1เหรียญใบเดิมมาเลย Temperance นะคะ อ๋อ 10ถ้วย นี่มัน คืออะไรถ้ามันใช่อ่ะ ทุกอย่างมันก็คือใช่นึกออกไหมคะ อะไรถ้าใช่นะ มันจะมาในวันที่ใช่เสมอ แต่อย่าปิดกั้นเท่านั้นแหละ ขอร้องว่าคุณอย่าปิดกั้น ก้าวไม้เท้ามา คือบางคนปิดกั้นตัวเองอะ โอเค สำหรับคนที่คุณมีคู่ชีวิตอยู่แล้ว อันเนี้ยก๊อฟก็ไม่แนะนำเนาะ ที่คุณแบบ ไม่งั้นมันเป็นการทำผิดศีลธรรม แต่บางคนที่คุณ แบบหลุดพ้นมาแล้วอะนะคะ หลุดพ้นจากความสัมพันธ์เดิมๆเก่าๆ ที่มันเป็นความสัมพันธ์ toxic มาแล้วอะ คุณก็ควรเปิดใจให้ตัวเอง อย่ามัว ignore อย่ามัวเพิกเฉย อย่ามัวเย็นชา นะคะ บางคนเขาพยายามที่จะเข้ามาหาคุณนะ แต่เขากำลังดูสถานการณ์อยู่ กำลังประเมินตัวคุณอยู่ว่า ถ้าเข้าไปคุณจะตอบรับไหม ถ้าจีบคุณ คุณจะโอเคไหม <coughs> นะคะ บางคนเหมือนเขารอจังหวะนี้มานานนะ คนคนนี้เป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดี อยู่ในตำแหน่งที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มียศถาบรรดาศักดิ์ นะคะ ทำงานดี รายได้ดี การเงินดี โปรไฟล์ดี นะ แล้วก็เป็นคนที่มีสถานะทางสังคมหรือทางครอบครัวดีมากๆ ก็บอกเลย นะคะ แต่ไพ่ใต้สำรับ9ไม้เท้าเนี่ย อยู่ที่ตัวคุณแล้วแหละ ว่าคุณจะเปิดใจให้ไหม ถ้าถามว่าสถานการณ์แนวโน้มในอนาคตอะ คนคนนี้เขาจะมาเป็นคู่ที่คู่ควรเหมาะสมกับคุณที่สุด เป็นคู่ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ แล้วเขาจะให้เกียรติคุณไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรให้มันถูกต้องตามหลักทำนองคองธรรมกระบวนการทางยุติธรรม อย่างเช่นการจดทะเบียนสมรส คือถ้าแต่งแล้วเขาจะต้องจดทะเบียนสมรสให้เกียรติคุณ นะคะ หรือเขาอาจจะต้องทำอะไรที่มันเป็นวัฒนธรรมของเรา การแต่งงาน การสู่ขอ การมีขันหมาก การมีสินสอดทองมั่น การจัดงานแต่งงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลอง เขาจะทำให้คุณครบทุกรูปแบบ ครบทุกวงจรอะนะคะ แล้วคุณมีเกณฑ์ที่คุณต่อให้คุณเป็นแม่ม่าย ต่อให้คุณมีลูกติด เขาก็สามารถที่จะแต่งงานอีกรอบนึงกับคุณได้ โดยที่เขาไม่มีการรังเกียจเดียดฉันใดๆทั้งสิ้น ภายในสิ้นปีนี้แหละ ไม่เกินธันวา เห็นไหมคะ ไพ่ Temperance มาชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องความรัก ตุลาพฤศจิกาธันวาช้าสุดไม่เกินสิ้นปีนี้ เร็วสุดก็คือภายในเร็วนี้แหละ นะคะ เพราะฉะนั้น ใครที่คุณยังแบบ จมอยู่กับอดีต ยังคงนั่งเซ็งสังกตายเบื่อหน่ายชีวิตไม่ยอมเปลี่ยนแปลงลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะคะ ยังคงยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆ เรื่องเดิมๆนะคะ หรือคนเดิมๆอะไรที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจก็บอกเลยนะว่า คุณจะพลาดโอกาส ที่ดีๆเหล่านี้ไปอย่างแน่นอน นะคะ คุณจะ เขาเรียกว่า เหมือนกับคนเราอะโอกาสมันไม่ได้มากันบ่อยๆนะ แต่ถ้าคุณปล่อยโอกาสนี้ไปเนี่ย ก็กล้าพูดได้เลยนะคะว่า คุณจะได้รับกับความทุกข์อะแทนที่คุณจะได้รับกับความสุข เพราะฉะนั้น ให้คุณตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตให้ดี ทำอะไรเพื่อตัวคุณเอง ทำอะไรเพื่อความสุขของตัวเองบ้าง อย่ามัวแต่ไปทำเพื่อคนอื่น นะ แล้วก็ไม่ต้องไปกลัวว่าถ้าเราแบบ ไปมีคนอื่นแล้วไปมีคนใหม่ แล้วคนเก่าๆคุณเขาจะ ทำใจได้ไหม ไม่ต้องห่วงใครหรอกวินาทีเนี้ย ถ้ายิ่งคนคนนั้นเป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจมานะคะ เขาอาจจะไม่ใช่คน ไม่ใช่คู่แท้ ไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณก็ได้ นะ ให้คุณจำไว้เลยว่า คนที่ใช่ จะมาในเวลาที่ใช่ แล้วคนที่ใช่คุณจะไม่เหนื่อย แล้วคุณจะไม่ต้องพยายามอะไรเยอะ แต่ถ้าคุณต้องเหนื่อย คุณต้องพยายามเยอะ นะคะ อันนั้นแสดงว่าไม่น่าจะใช่แล้ว แต่คนคนนี้บอกเลยว่า เป็นคู่บุญของคุณ ย้ำเป็นคู่บุญ คู่บารมี คู่ที่มาเกื้อหนุนสนับสนุนค้ำจุน นะคะ เพิ่มเกียรติเพิ่มศักดิ์ศรีให้กันและกัน เป็นคู่ที่ครองรักครองคู่แล้วคุณจะมีหน้ามีตา มีทรัพย์สิน มีทรัพย์สมบัติ มีเงินมีทอง สร้างเนื้อสร้างตัวให้กับคุณ เป็นคนที่ ดูดีที่สุดอะ คุณจะเป็นคนที่โชคดีที่สุดที่คนอื่นอิจฉา นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก อยู่ที่คุณละนะ ว่าคุณจะเลือกที่จะเดินเส้นทางนั้นไหม มาดู Oracle อยากแนะนำอะไรกับคุณนะคะ Clear out the old ไพ่บอกว่าเห็นไหม ไพ่ปิดหูปิดตาก็มา ไพ่บอกว่าเคลียร์ของเก่าๆได้แล้ว เคลียร์อะไรที่มันเป็นสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ อะไรที่มันอยู่ในอดีตแล้วทำให้คุณเป็นทุกข์ เหมือนถูกปิดหูปิดตา ถูกปิดกั้นโอกาสอะ เปิดตาได้แล้ว เคลียร์ไปได้แล้วค่ะ นะคะ ทิ้งอดีตไปได้แล้ว อะไรเก่าๆอะนะ อย่ามัวแต่ไปแบบ คาดหวัง อย่าไปอยู่กับอะไรที่มันไม่ได้มีทำให้เราชีวิตดีขึ้นนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณเก็บรักษาความฝันของคุณไว้นะคะ เก็บรักษาความฝันหลายๆคนมีความฝัน Love Matter นะคะ ความรักของคุณกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะ เนี่ย Love Matter คือ เกี่ยวกับความรักอะ เรื่องของความรักที่คุณจะต้อง เดี๋ยวคุณจะได้รับรู้เร็วๆนี้ ได้รับข่าวสารหรือได้รับใครบางคนที่จะมาหยิบยื่นให้คุณ Be true to your heart นะคะ ให้คุณซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเองนะ ซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเอง นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณเหนื่อย คุณไม่ไหวแล้วกับสิ่งเก่าๆ คุณก็แค่ ทำตามหัวใจตัวเองโดยการพาตัวเองออกมาจากสถานการณ์เดิมๆ เดี๋ยวก๊อฟจะขออนุญาตเปิด 8 ใบแล้วกันนะ เพราะว่าก๊อฟจะไม่ได้เปิดการข้อความ ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่บอกว่า ให้ความรักเป็นสัญญาณนำทางคุณน่ะ นะคะ ก็เหมือนกับการใช้หัวใจหรือใช้ความรักในการนำทางเนี่ย เชื่อไหมว่า ตัวคุณในตอนนี้จริงๆแล้วหลายๆคนก็รู้สึกว่าคุณเริ่มมีแสงสว่างนำทางคุณแล้วแหละ แต่ในส่วนน้อยที่ยังคงปิดหูปิดตาอยู่ เพราะฉะนั้นใช้ใจนำทางให้ความรักนำทางคุณไปนะคะ แล้วคุณจะเจอกับความรักที่ดี แล้วให้คุณจงเชื่อมั่น เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณเข้าใจอะเหมือนกับแบบว่าเชื่อมั่นในตัวคุณน่ะ นะคะ ไม่ว่าคุณอยากที่จะ พาตัวเองไปเดินในเส้นทางใด นะ ขอให้คุณจงเชื่อว่าเส้นทางนั้นน่ะมันเป็นเส้นทางที่ถูกสำหรับคุณแล้ว นะคะทำความเข้าใจกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณแล้วจงเชื่อมั่น นะคะ ในความเข้าใจนั้นของคุณแล้วให้ สิ่งเหล่านั้นน่ะนำพาคุณไปเจอกับโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่ดีในชีวิต ไพ่บอกว่าแนวคิดอะไรก็ตามที่คุณมีแนวคิดที่อยากจะลงมือทำหรือเป็นแนวคิดในอุดมคติของคุณน่ะ นะคะ ขอให้คุณลงมือทำ ขอให้คุณ take action นะคะ ปฏิบัติตามแนวทางหรือลงมือทำในแนวทางที่คุณวางไว้ หรือคุณมีไอเดียไว้ที่อยากจะทำแล้วพาตัวเองไปทำมันซะ คุณมีเป้าหมายชีวิตยังไงคุณลงมือทำได้เลย นะคะ ไพ่บอกว่าตอนนี้นะ อะไรก็ตามแต่สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับการ guideline จากสปิริตของคุณน่ะ ขอให้คุณพยายามที่คุณจะ ไปตามในเส้นทาง ที่คุณได้รับการเป็น train คือเหมือนกับแบบว่า คุณกำลังจะได้รับการนำพาไปหรือกำลังจะได้รับการช่วยเหลือในบางสิ่งบางอย่างจาก spirit guide ของคุณ นะคะ แน่นอนว่า ถ้าคุณไปตามสปิริตของคุณน่ะ คุณจะไปเจอกับเส้นทางที่ใช่ เจอกับทางที่ถูกต้อง นะคะ เจอกับโอกาสทางความรักที่ดี เจอกับสิ่งที่ดีในชีวิตคุณอย่างแน่นอน อย่างที่ไม่มีเงื่อนไข อย่างที่ไม่มีข้อแม้ อย่างที่ไม่มี ปัญหาหรืออุปสรรคอะไรแน่นอน ถ้าคุณปล่อยให้ชีวิตคุณมันไปตามเส้นทางที่มันควรจะเป็นนะ ไม่ต้องฝืนตัวเอง ไม่ต้องบังคับตัวเอง นะคะ เนี่ยคือสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำ อยากจะ guideline กับคุณ เพราะฉะนั้น นะ ใครที่คุณอยากเจอความรักที่ดี อยากเจอโอกาสที่ดี คุณจะต้องเปลี่ยนความคิดของคุณได้แล้ว อย่ามัวแต่ที่จะ เขาเรียกว่าอะไร อย่ามัวแต่จมอยู่กับอดีต อย่ามัวแต่ เดินในเส้นทางที่มันเป็นเส้นทางเดิมๆ เส้นทางเก่าๆ แล้วพาคุณไปตกเหว นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำเนาะ ประมาณนี้นะ โชคดีมีความสุขทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ